ปัดไก่เดียวเออ มาถึงไก่แล้ว ซึบ เอา <coughs> ตำสดสดตำเรียวๆเลยพี่น้องเออเพราะเบิ่งกันยูรีตำบะฮุงสู้กินมาทีเอาเอาโคกมาลูกเขาเอาโคกมาเออ เลี้ยวขนาดเอาแบ็คกราวไหมนี่แม่ จะมานอนเองแมงเงี้ยให้เพิ่นเพิ่นนี่ไง <laughs> เห็นแล้วเนาะ คือไร เออครั้งแรกเลยพี่น้องมุจอที่บ่เคยเห็นว่า ยูรีเพิ่นตำบะฮุงนี่ นี่คือเทื่อแรกที่ เลี้ยวขนาดเลยเด้เออ จะกิน ฝีมือลูกชายจังเลยมะ มีโอกาสนะครับทุกท่านมีโอกาสจะได้ ริมรสได้ลิ้มลองรสชาติของ ส้มตำน้องยูรินะครับว่า จะเป็นรสชาติยังไงนะ แซ่บว่าแซ่บมุเจ้าขาเบิ้งแบบนี้ละ เสียงตำถ้าตำมะฮุ่งเด้อพี่น้อง เสียงต้องดังนะ บ่ดังบ่ได้เด้ต้องเสียงดังปลืงปึงปางปึงปางเนี่ย อืม นี่ อ่าใครใครเข้ามาแล้วนะอย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะ
เอาเอาเก็บอยู่ครับ
เอา เอารสชาติปลากินเลย
ครับแต่ยูริสิมักกินใส่น้ำตาลนะครับลางคนก็บ่มักครับ
แม่นบอก
แม่นครับ
อืมผู้เจ้าถ้าเบิ้งเพิ่นสิใส่หยังเนี่ยใส่หยังเนี่ยเขาก็สิได้กินแล้วนะ <laughs> เออ <coughs> เอา เอาตำตำตำที่นี่ตำตำตำ รีบตำรีบตำ รีบตำจะได้ใส่แค่หมูพร้อมเออ รีบตำจะได้ใส่แค่หมูด้วยนะครับ <coughs> ยูนี่มือนี่มีมีอันมีแคบหมูมานำนำเสนอพร้อมได้นี่ นะครับ
ผม
เออมีแคบหมูมานำเสนอด้วยนะ นะครับมีอยู่สองอย่างแล้วพี่น้อง <coughs> สาม นะครับแล้วก็ ปึ๊บ
สารเคี้ยวใส่
อ่า
เนี่ยเราเลยเยอะ
อ่าโอ้ใจเย็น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  อ่ะ นะครับ <coughs> สองอย่างเด้อพี่น้องมื้อนี้มีอยู่มีอยู่สองอย่างเด้อ นะ ใครใครที่อยากได้แคบหมูผู้บ้านฟินแลนด์นะนะครับวันนี้เอามาด้วยนะวันนี้ก็เอามาด้วยนะแคบหมูผู้บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้องเด้อมีอยู่สองขนาด วันนี้นะใครใครอยากใครอยากจะซื้อนะครับแคบหมูก็นี่เลยนะครับก็มี มีอยู่สองอย่างเด้อพี่น้องเด้อหมายถึงว่ามีอยู่สองรหัสมีอยู่สองขนาดเด้อนะครับก็คือนะครับกระปุกใหญ่ตอนนี้ราคาปกติน้องยูริอยู่ที่กระปุกละสี่ร้อยแต่ว่ามือนี้น้องยูริเอามาขายแค่สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทว้าวเลิศนะครับใครอยากอยากอุดหนุนช่วยน้องนะครับก็จัดมาได้เลยนะสามเจ็ดเก้านะราคาจริงๆคือกระปุกนี้กระปุกละสี่ร้อยเนาะอันนี้เอาไปแค่สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทกระปุกขนาดกลางนี่ตัวนี้นะครับเอาไปแค่สองสองเก้าฟรีค่าจัดส่งทั้งหมดเด้อมือนี้บอกให้เลยว่ายูริจัดให้เลยว่าฟรีค่าจัดส่งพี่น้องอืมมาลองเบิ่งว่ามันสิเป็นยังไงเฮามากินกับตำหุ่งความนี่ละอืม <coughs> กินกับส้มตำด้วยโทรศัพท์เครื่องนึงใส่เอาโทรศัพท์พอเนี่ย นะครับท่านสามารถกดรหัสได้เลยเด้อนะครับพิมพ์รหัสได้เลยนะใครที่จะซื้อ นะครับอืมใครที่จะซื้อแค่หมูผู้ย่านฟินแลนด์นะตอนนี้เด้อทุกๆคนเด้อ นะครับตอนนี้เด้อนะ พิมพ์รหัสได้เลยนะครับคอควายนะครับตัวนี้ถ้าเป็นกระปุกใหญ่นะคอควายสามเจ็ดเก้าถ้าเป็นกระปุกกลางจะเป็นรหัสคอควายสองสองเก้านะครับมีอยู่สองอย่างมูเจ้าเลือกได้เลยมูเจ้าสีเอาตัวใดนะครับอยากซื้อตัวใด บอกให้อย่างหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เป็นเป็นสูตรใหม่เด้อผู้ใดแขว ว่าแขวพอดีแขวจังสั้นจังสี่บ่ต้องห่วง เพราะว่าอย่าง คือนะครับเราปรับสูตรใหม่แล้ว เพราะว่านะครับณตอนเนี้ยปรับสูตรใหม่เพราะว่าอย่างสิบ่ปรับบ่ได้พี่น้องเพราะบางคนเพิ่นกะ เพิ่นบอกว่าโอ้ยแขวข่อยบ่ดีนะข่อยย่านข่อยยามบ่ได้ไม่ต้องห่วงฟรีค่าจัดส่งด้วยนะทุกๆคนนะฟรีค่าจัดส่งด้วยย้ำเลยว่าฟรีค่าจัดส่ง นะครับอีหลีมูเจ้าฟรีค่าจัดส่งเด้อนะครับบ่ได้เสียค่าจัดส่งพร้อมนี้ นะครับฟรีค่าจัดส่งเด้อนะครับอ่าแคบหมูผู้บ้านฟินแลนด์นะครับนี่ นะครับมีอยู่สองอย่างนะพี่น้องเด้อหมายถึงว่า กระปุกใหญ่กับกระปุกน้อยนะครับกระปุกใหญ่ก็คือรหัสคอควายนะครับสามเจ็ดเก้านะครับส่วนกระปุกกลางหรือกระปุกน้อยรหัสก็คือคอควายสองสองเก้าเลือกได้เลยมีอยู่สองรหัสนะครับสามารถจิ้มได้เลยเด้อทุกๆท่านทุกๆคนนะครับเอาตำบักราตำ
ครับ
พิถีพิถัน อุ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตกแล้วพี่น้องเออค่อยน้ำลายแตกแล้วนะตอนนี้จริงๆขนาดตำบักหุ่งยังปลานี่แหละพี่น้อง <laughs> อีหลีขนาดตำบักหุ่งยังปลานี่นะเอออีหลี มึงนี่แหละ อืม
เฮ็ดแห้งเลยยันขวมมา
โอ้โห <laughs> เห็นแห้งว่าได้ย่านขวมมานะมันว่าขวมนะลูกน้ำมันโหลดน้ำมันโหลดนะครับเออนี่เดี๋ยวเรามาฉีก เดี๋ยวเขาเห็นไม่พอดน่ะตำน้ำอยู่ ว่ารสชาติให้ทีเด็ดก็กันนะครับเดี๋ยวเรามากินนี่แคบหมูที่บ้านฟิแลนด์นะสูตรใหม่เด้อนี่ จะเป็นแบบนี้เด้อทุกคนเด้อนี่ครับนี่ นี่ ฟู แล้วก็บางเฉียบด้วย อืม ข้าวควบคุมค่าแล้วพี่น้องเด้อกระปุกไงคุ้มค่ากว่า จากราคาเดิมกระปุกละสี่ร้อยมื้อนี้เอาไปแค่สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทที่ค่าจะส่งพร้อม นะครับส่วนกระปุกขนาดกลาง นะครับสองสองเก้า ที่ค่าจะส่งเส้นเดียวกันอืมเอาเลยลูก นำเลยห้อง อืมจะแซ่บไปดีพี่น้อง อืม อืม ฟังแต่เสียงต่ำกว่าพี่น้อง
เอ้ย
<laughs> โอ้ย อย่าคว่ำบึ้มนะครับ เออ กระปุกไงพี่น้องคุ้มค่าเด้อคอยบอกให้เลยเพราะว่าอย่างราคาปกติของกระปุกใหญ่มันกระปุกก็สี่ร้อยเนาะแต่ตอนเนี้ย
คือหอมใช่
ราคาเหลือเพียงแค่นะสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทกระปุกเล็กสองสองเก้านะนะครับ อ่า ผู้ใดสนใจนะพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดตัวนี้ให้ก่อน ใครที่สนใจนะ นี่อ่ะโอเค ขึ้นบ่ ขึ้นไหม อ่าโอเคขึ้นแล้วนะครับอืม เรื่องบัญชีนะครับทุกคนนะครับเรื่องบัญชีที่โอนเด้อมันมีบัญชีที่ให้โอนอยู่นะครับเป็นไหนลูกโอเคหรอบ่ ชิมไป
บ่บ่ทันได้ซีมอยู่ครับ
ชิมก่อนเนี่ยเอาแกหมูชิมเลยเนี่ยเอาตุยเลยเอา เป็นยังไงตุยเลยนะครับอืม อืมเนี่ยสูตรใหม่เห็นบอกมันหักยังไง
แม่นครับ
มันจะกรอบบางฟูบางมากนะครับตุยได้ลวกว่าเป็นยัง
ครับ
เนี่ย เนี่ย เนี่ยลองเมืองดู อืมผ่านหรือยัง
ก็ผ่านอยู่ครับ
<laughs> เดี๋ยว
พัน
เดี๋ยวต้องต้องซิมเมืองต้องซิมเมืองเดี๋ยวคอยซิมเมืองก่อนนะครับนี่ นะขออนุญาตนะฮะ โอ้ยกินกันอยู่สองคนเดี๋ยวพี่น้องเอา ส้มตำยูริครั้งแรกนะฮะ
คุยกันด้วยนี่เขาว่าเขาเจ้าของห้างมาลงเนี่ยเขาอ่อน เขา
อืม
แง่ร้อยทั้งบันเราไม่
อืม บ่ธรรมดา
เขาก็เดือดของห้าง
อืม
มาแล้วอ่ะ
ขอเยอะครับเนี่ย
สองคันสอง
อืม เอาขึ้นเลือดแท้ อืม ตักเลย
ครับ
อร่อยมาก อืม อร่อยมากพี่น้องนี่ดิ คือเลือดเลยบักโมบักแตงมาก อืม อืมตักเลยลูก อืม เดี๋ยวว่าพอเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อเผ็ดเด้อนี่อืม จวกเลยลูกจวกเลย
มักมักกินเผ็ดจั่งซี้แหละครับ
อืม ตักเลยเฮา ว่างผมก่อน เออ อย่าว่าพอเผ็ดเด้อพี่น้องอ่ะส่วนแคบหมูเด้อใครสนใจเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ มีอยู่สองขนาดนะ มีกระปุกใหญ่ก็คือคุ้มค่าราคามากตอนนี้ก็คือตัวนี้จากราคาสี่ร้อยเนาะวันนี้เอาไปแค่ราคาพิเศษไปเลยนะ รหัสคอควายนะตัวนี้กระปุกใหญ่ รหัสคอควายสามเจ็ดเก้าเท่ากับจำนวนได้เลยนะครับใครที่สนใจกี่กระปุกก็เท่ากับเท่านั้นสมมติว่าสามเจ็ดเก้าเท่ากับสองก็คือสองกระปุกเท่ากับสามคือสามกระปุกนะครับ อันนี้คือคอควายสามเจ็ดเก้าเนาะส่วนกระปุกขนาดกลางตัวนี้นะครับรหัสคือคอควายสองสองเก้านะครับทุกอันมือนี่ฟรีค่าจะส่งให้เลยเลือดบ่อืมเอาเอาโคเจ็บเฮ้า มาลองเบิ้งบัดเนี่ย อืมพี่ลองเบิ้งสี แดงจึงคืง แดงจึงคืงนะฮะบอกให้เลยแดงจึงคืงบอกเลยเผ็ดข่อยหูเลยว่าเผ็ด นี่นี่เอา เอานี่ ฮะ นี่ใส่เหนียวนี่ <coughs> เอาลองเลย
ครับ
แค่หมูพยาบาลฟินแลนด์นี่นะครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ต่ำเท่าต่ำมั่ว
สะออนบ่ลูก
เท่าไหร่ด้วย
<laughs>